สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละลาไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์อีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะบอกเลยว่าครอบครัวใหญ่นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะวันนี้นะคะการจะมีฮุนไดนะคะ ตัวท็อปสุดมานำเสนอในราคาที่พิเศษนั่นเอง นี่เลยค่ะ Hyundai H-1 2.5 Deluxe นะคะ ปี 2014 นะคะ จะเป็นรุ่นกระจังหน้านอนแบบนี้แล้วด้วยนะคะ จะได้สีเทาหรือว่าสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ และคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 130,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ และเดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันดีกว่านะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะได้ไว้ครอบครองนะคะ การพูดได้คำเดียวว่าต้องไว เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดแล้วไปไวมาไวมากๆนะคะ และอย่างที่การบอกว่าพอเป็นปี 2014 นะคะโฉมจะเป็นโฉมกระจังหน้านอนสวยๆ แบบนี้แล้ว และไฟนะคะ ไฟเขาก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะ ตัวฮุนไดอย่างสีการบอกเลยว่าคันนี้นะจะเป็นสีเทา หรือว่าที่เราเรียกกันว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ สีนี้นะคะ ได้รับความหรูหราแล้วก็ดูแลง่าย จะไม่ค่อยเก่านะคะ การต้องบอกลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถแบบว่าเดินทางก็ดีนะคะ แล้วก็สีไม่เก่าเลย การบอกเลยว่าสีนี้จะหรูหราอยู่ตลอดไม่ต้องล้างบ่อยๆนะคะ อันนี้การชอบมากๆเลยนะคะ แล้วความสวยของสีการให้เลยแบบโห 94-95% นะคะสะเก็ดหินอะไรคือน้อยมาก แล้วตัวแม็กก็จะเป็นแม็กของรุ่นนี้เลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแล้วด้วยนะคะกันสาดอะไรคือครบเลย แล้วก็จะมีที่ครอบมือจับเป็นโครเมียมนั่นเองนะคะ นี่ลูกค้ามาเลย พอเป็นตัวดีลักนะคะ กระจกเขาก็จะสามารถเปิดได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นี่โห รถตู้ราคาดีนะคะ การบอกเลยว่าต้องดู และคันนี้จะเป็นตัวดีลักตัวท็อปสุดนั่นเอง จะมาพร้อมด้วยกล้องหลังแล้วก็เซ็นเซอร์แล้วนั่นเองนะคะ โอ้โห นี่ มาดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คกันเลย คันนี้ไม่มีไขเลยนะคะ ฝากระโปรงหลังนะคะ นี่เดิมๆต้องแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คอะไรยังอยู่ทุกจุดเลยนะคะ แล้วคันนี้นะคะ ภายในก็คือ 11 ที่นั่ง แล้วสภาพใหม่มากๆ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เบาะค่อนข้างใหม่เลย เดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันเลย นี่นะคะ คือภายในการบอกเลยว่าภายในค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะคะนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวการสตาร์ทให้ดูอย่างคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.5 ประหยัดมากๆนะคะ แล้วเริ่มต้นกันด้วยเบาะใหม่มากๆลูกค้านี่จะสามารถนั่งได้ 3 คนเลยนะคะ นี่การให้ดูเลยนะคะ เบาะหนังทั้ง 11 ที่นั่งเลยนะคะ ไปตรงประตูเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคันนี้เจ้าของเดิมดูแลมาค่อนข้างดีนะคะ จะมีแอร์แบ็กคู่หน้า อย่างที่การบอกคันนี้จะเป็นตัวท็อปที่สุดในรุ่นแล้วนะคะ นี่จะมีในส่วนของ FM AM นะคะนี่การเปิดเมนูให้ดูนะคะ ระบบนำทางเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ส่วนแอร์สามารถที่จะหมุนได้เลยนะคะ อันนี้แอร์หลังนะคะ สามารถปรับเองได้เลย แล้วก็จะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเอง คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 130,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถบ้านเดิมๆเลย และส่วนพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะคะ แล้วก็นี่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า central lock กระจกขึ้นลงซ้ายขวาสำหรับแถวที่ 2 นะคะ การต้องบอกเลยนะคะว่านั่งสบายมากๆ แล้วเบาะนะคะคือใหม่มากๆ แล้วสำหรับฮุนไดนะคะเบาะแถวที่ 2 ความพิเศษของเขาก็คือสามารถหมุนได้ 180 องศานั่นเองนะคะ จะเป็นคู่ที่ 2 นะคะ ที่สามารถหมุนได้ เราสามารถหมุนเพื่อที่จะไว้คาร์ซีทให้คุณพ่อคุณแม่นั่งหันหน้าชนกันก็ได้อะเวลาขึ้นง่ายมากฮุนไดนะคะ นี่นั่งสบายมากๆ เพราะมันค่อนข้างกว้างอย่างที่การบอกสำหรับฮุนไดนะคะ การชอบมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น H1 หรือแกซาเล็กเพราะว่าเขาทำได้ดีก็คือภายในกว้างไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะคะ และความเย็นแน่นอนนะคะ เพราะว่าแอร์มี 3 ช่องซ้ายขวา 6 ช่องไม่ร้อนแน่นอน และสำหรับตัวท็อปนะคะ จะมาพร้อมด้วยทีวีเพดานนั่นเอง อันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าเราอย่าใช้มือไปง้างนะคะ มันจะเสียเราใช้ในส่วนของกดปุ่มเท่านั้นนั่นเองนะคะ แล้วมีไฟมีอะไรคือครบเลยคันนี้การแพนให้ดูตัวเบาะเลยดีกว่านะคะ การบอกเลยว่าคันนี้ถ้าวัดจากปีเดียวกันสำหรับคันอื่นๆนะคะ การพูดเลยว่าสภาพเบาะใหม่แน่นอนไม่มีขาดไม่มีฉีกแล้วเบาะแบบว่าสภาพค่อนข้างสวยเลยนะคะ ถ้าวัดในรถปีเดียวกัน และสำหรับประโยชน์ของฮุนไดนะคะ บางท่านไม่รู้ว่าเอ้ยจะซื้อฮุนไดไปทำอะไร การบอกเลยนะคะว่าโอ้โหประโยชน์มันเยอะมากๆ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านคือครอบครัวใหญ่นะคะ มีกัน 7-8 คน อยากไปเที่ยวไหนในรถคันเดียวกันบอกเลยว่าอันนี้คือเหมาะมากๆนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับลูกค้าที่จะใส่วีลแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ปู่ย่าตายายท่านเดินไม่ได้ เอาวีลแชร์มาใส่ก็ได้นะคะ หรือนะคะอยากจะใส่เบาะ VIP นั่งสบายหรูหราไปเที่ยวบ่อยๆนะคะ ก็ได้หรือจะถอดเบาะทั้งหมดเอาไปค้าขายใส่ของค้าขายก็ได้นะคะ การบอกเลยว่าประโยชน์มันเยอะมากๆสำหรับรถแบบนี้ที่การขายลูกค้ามา และเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่อยู่หน้าโรงเรียนลูกเยอะมากๆนะคะ การก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถ้าน้องเข้าโรงเรียนก็อาจจะใช้รุ่นนี้เพื่อไปรับไปส่งน้องนะบอกเลยว่ามันตอบโจทย์ทั้งคุณแม่คุณพ่อแล้วก็คนในครอบครัวจริงๆนะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องแล้วก็ไปฟังราคาโปรโมชั่นกันเลย บอกเลยว่าสะใจกระแทกใจแน่นอนไปฟังกันค่ะ นี่คือฝากระโปรงหน้านะคะ การไล่ให้ดูเลยตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้ที่กันความร้อนใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพรถคืออย่างที่การบอกคันนี้นะคะ ค่อนข้างใหม่แล้วคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนี่จะเป็นเครื่อง A2 แล้วนะคะ 175 แรงม้านะคะ จะเป็นรถที่กระจังหน้านอนแล้วตรงโฉมตรงรุ่นนั่นเองนะคะ แล้วเวลาปิดก็ง่ายนะคะ โอ้โห เครื่องนี่คือไม่มีสั่นไม่มีเสียงแกกๆๆเลยดูแลมาดีมากนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่องนะคะ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าที่กำลังตัดสินใจหารุ่นนี้อยู่นะคะ ต้องไวเลย เพราะว่าคันนี้นะคะ อย่างที่การพูดมาตั้งแต่ต้นเป็นตัวท็อปสุดในส่วนของ 11 ที่นั่งนั่นก็คือรุ่น Deluxe นั่นเอง และเป็นปี 2014 รุ่นกระจังหน้านอน เครื่องยนต์นะคะดีเซล เป็นเครื่องยนต์ A2 175 แรงม้าแล้วด้วยนะคะ และยังจะได้สีที่หรูหราแล้วก็คือไม่เก่าไม่แบบว่าสกปรกนะ สีนี้แบบ ตลอดกาลจริงๆนะคะ ดูแลก็ง่าย และสำหรับราคานะคะ การบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ลดลงจากป้ายแดงกว่า 60% แล้วไม่คุ้มได้ยังไงลูกค้า ลูกค้าได้รถตู้ 11 ที่นั่งสภาพสวยๆแบบนี้ ที่แบบว่าลงจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าวันนี้นะคะ การขายเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เลยนะคะโอ้โหพิเศษมากๆ แต่ความพิเศษยังไม่หมดสำหรับลูกค้าของการเท่านั้นนะคะ ที่ดูคลิปนี้ของการเลยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าเอาส่วนลดไปอีก 10,000 บาทสำหรับการดูคลิปของการแล้วก็ติดตามเรานะคะ ลูกค้าได้รับส่วนลดทันที 10,000 บาทโอ้โห เหลือเพียงแค่ 749,000 บาทเท่านั้น คุ้มมากๆจริงๆนะคะ และสำหรับของแถมยังไม่หมดขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การบอกเลยว่าพิเศษมาก เพราะว่าร้านการไม่บวกแวต 7%ฟรีค่าโอนฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ การบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ ผ่อนสบายๆเพียงแค่ 13,000 บาทต่อเดือนสูงสุดไปเลย 7 ปีและดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 0.79% เท่านั้น ลูกค้าท่านใดกำลังหารถตู้ฮุนไดอยู่ อย่าพลาดเลยนะคะ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เข้ามาคุยกันได้เลย และสำหรับลูกค้าที่บอกคุณการอยากจะซื้อจัดไฟแนนซ์แต่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาทำยังไงอยากได้คันนี้ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ลูกค้าโทรเข้ามาคุยกับการหรือจะ inbox เข้ามาคุยกับเรานะคะ แล้วนะคะการจะส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติรับรถได้ทันที ลูกค้าจะมารับที่ร้านการหรือใช้การส่งก็ได้ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างที่การบอกใครซื้อรถของการมีแต่ฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะ แล้วก็บริการอย่างประทับใจแน่นอนนะคะ หรือลูกค้าบอกว่ายังไม่หนำใจกับการดูคลิปนี้นะคะ หรือว่าโอ๊ยอยากแบบว่าให้ลงลึกกว่านี้อยากดูตะเข็บอยากอะไร บอกเลยนะคะว่าลูกค้าสามารถที่จะ FaceTime หรือวิดีโอคอลมาคุยกับการและน้องๆได้เลยนะคะ เรายินดีบริการนะคะ เต็มที่จริงๆนะคะ ลูกค้าอยากจะดูส่วนไหนของรถนะคะ สามารถที่จะวิดีโอคอลมาคุยกันได้เลยนะคะ และวันนี้นะคะ การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ